เช้าวชาเชาผมถ่ายมันี่ผบชเป็นวิดีโอมันอยู่แล้วมนรนี้นะมัลงวิดีโอไว้แล้วนี่นะออปปวด้อนตอไรนจะเป็นยไมไม่เชอเยเไอ้